สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านกันก่อนเลยนะครับทั้งผู้ชมเก่าแล้วก็ผู้ชมใหม่ที่เพิ่งมาดูได้ไม่นานนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับวันนี้อยู่คลิปพิเศษนะครับไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับไม่ใช่คลิป unbox ด้วยนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเป็นวันครบรอบสองปีของช่อง TGG นั่นเองครับผมเออเป็นไงนะครับผมคือจริงๆปีที่แล้วผมก็ทำคลิปประมาณนี้ไปแล้วรอบนึงเนาะก็ มาดูห้องมาอะไรกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่าวันนี้นะครับสองปีแล้วเนี่ยมันจะเลยเถิดกันไปถึงไหนแล้ว <laughs> นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกยอด Subscribe ยอดวิวนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับตลอดสองปีที่ผ่านมาโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะเริ่ม พาทัวร์ห้องก่อนนะครับห้องที่ผมถ่ายคลิปห้องที่ผมไว้เก็บปืนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพูดเลยเรื่อยๆเปื่อยไปนะครับวันนี้เรื่อยเปื่อยกันดีกว่านะครับผมโอเคไป แน่นอนนะครับห้องเดิมนะครับผมเออห้องนี้นะครับถ้าใครดูตอนที่แล้วมาของปีที่แล้วนะครับก็ห้องนี้แหละนะครับผมอ่ะเปิดเข้าไปเลยนะครับ เออนี่เปิดเข้าไปแล้วนะครับก็เจอเลยนะครับจริงๆห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็คือห้องนอนธรรมดานี่แหละนะครับห้องอเนกประสงค์ในบ้านนั่นแหละของบ้านใครมีส่วนห้องอเนกประสงค์ก็ ห้องนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูเป็นส่วนๆไปแล้วกันนะครับมาส่วนหน้าห้องก่อนนะหน้าห้องตรงนี้นะครับ นะก็ จะเป็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นม่านนะครับเปิดไปเนี่ยก็จะเป็นเป้ายิงที่ผมมาใช้ยิงนะครับยิงออกไปตรงนู้นนะครับผมอ่าไม่เปิดก็ไม่ใช้ก็ปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากให้ใครมองเข้ามาเนาะข้างหน้าเนี่ยส่วนตรงนั้นนะครับจะเป็นเอ่อส่วนของเสื้อผ้านะครับเนี่ยชุดเกราะนะครับกระเป๋าปืนนะครับผมแล้วก็เอ่อมีหมวกมีหน้ากากอะไรอยู่ในนั้นนะครับเวลาไปเล่นนะครับตรงนี้เป็นส่วนขยะนะครับเป็นส่วนถุงขยะที่เอ่อเป็นเศษพลาสติกเศษซองปืนอ่ะแล้วก็กล่องปืนที่เดี๋ยวเตรียมจะทิ้งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รอบทิ้งมันก็เลยเต็มหน่อยนะครับอันนี้ชั้นวางกล่องปืนที่ผมคิดว่ามันสวยอ่ะมันน่าเก็บเนาะเออก็เดี๋ยวคงจะเต็มในอีกไม่นานนะครับผมเนี่ยข้างล่างเนี่ยกล่องแบบว่าพรีเมียมเต็มเลยนะผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็กล่องกระดาษที่มีลายนิดๆหน่อยๆนะก็สวยดีนะครับก็สวยดีอ่ะโอเคนะครับ ถัดมาตรงกลางห้องนะครับกลางห้องนี่ก็เป็นโต๊ะถ่ายคลิปนั่นเองนะครับก็คือที่ที่ผมเอาไว้ถ่ายคลิปทุกอย่างนั่นแหละนะก็ มีอะไรก็เอามาถ่ายตรงนี้นะครับผมที่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ <laughs> เนี่ยคือเวลาถ้าถ้าถ้าถ่ายคลิปแล้วมันก็จะเป็นมุมประมาณเนี้ยนะครับเออคุ้นๆกันไหมเนี่ยคุ้นๆกันแล้วเนาะเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเออให้ดูให้ดูประมาณนี้นะครับส่วนรอบๆนะครับรอบๆรอบๆห้องเนี่ยก็จะเป็นเอ่อที่เก็บปืนหมดเลยนะครับจะเห็นว่าขอบกำแพงเนี่ยเป็นที่วางปืนหมดเลยนะครับเพราะว่าเก็บเก็บไว้ขอบเนาะจริงๆอยากทำผนังด้วยแต่ว่า กำลังคิดหา option ที่มันไม่ต้องเจาะผนังก่อนเผื่อว่าเก็บไว้สำรองไงเผื่ออนาคตทำอย่างอื่นนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับมันจะเป็น โซนอันเนี้ยอันเนี้ยเพิ่ง rack ใหม่เป็น rack ปืนใหม่นะครับ rack ปืนเนี่ยมีเอ่อใส่ได้สิบ สิบกระบอกนะครับผมเดี๋ยวใครสนใจอะไรเดี๋ยวผมถามมาก็ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับอ่า rack ปืนเนี่ยวางวางพาดปืนยาวได้สิบกระบอกนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นของส่วน sniper นะครับผมก็จะเป็น sniper ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ให้ดูมี เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มี เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับผม แล้วก็มี อันนี้ อี บี อาร์ อ่า นี่ แล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ นะครับผม แล้วก็มี เอส อาร์ เอส นะครับ ล่าสุดนะครับ แล้วก็ เอ็ม สี่สิบ เอ หก นะครับ ของ Tiger นะ ยังไม่ ยังไม่หมดนะครับ คือ sniper หมายถึงยังไม่หมด หมายถึงว่ายังมีช่องเหลือ เพราะว่า sniper ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เป็น sniper เจลนะ อันนี้คือส่วนเจลเลยนะครับผม เออ ต่อมานะครับ ต่อมาเจอกับ อ่า แท่นวางปืนตรงนี้อีกทีเป็นแท่นแขวนนะครับ ตัวนี้จะไว้ปืนสั้นนะครับ ที่ ที่จริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย จริงๆครับ มันมีอีกหลาย rack ใช่ไหม คือปืนสั้นที่มันวางพาด rack อย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันสั้นไปอ่ะ คือมันวางพาดข้างบนไม่ได้อ่ะ มัน มันสั้นใช่ไหม อย่างเงี้ย อย่างลูกซองอย่างเงี้ย อย่าง เอ่อ Spectre นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มี เอ่อ อันนี้อีกนะครับผม เออ มี คิว บี แซด นะครับผม เออ จริงๆมี Tower ด้วย Tower ตรงนี้นะครับ ผมเอาไปเล่นอยู่ ลืมเอามากลับมาเก็บนะครับ ไม่เป็นไร มี Tower อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นปืน เป็นปืนตระกูลสั้นแหละ ส่วนใหญ่ก็เป็น เอส เอ็ม จี นะครับผม มันก็ แล้วก็ปืนสั้นที่มันเป็นแบบเนี้ย ของเนี้ย จริงๆควรจะได้ แต่มันเป็นไซส์เด็กไง มันก็เลยไม่ได้นะครับผม เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็เต็มอีก <laughs> มีกี่ rack ก็เต็มไปหมดนะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูตรงนี้ต่อนะครับ อ่ะ มาดู rack ต่อไปนะครับ rack ต่อไปเนี่ย เอ่อ มันจะเป็น Assault Rifle นะครับ Assault Rifle ก็ที่มันพาดได้เนาะ อันนี้จะเป็น โซน เอ เค นะครับ โซน เอ เค แล้วก็มีจริงๆ อันนี้หลงมาหน่อยนึง นะ จริงๆ ไม่ได้หลงมาหรอก เพราะว่าโซน เอ อาร์ มันเต็มไง ก็เลยมาโซน เอ เค นะครับ มาฝากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี เอ เค ตัวใหม่ก็คงมาไล่ที่คืนนะครับผม อ่า มี เอ เค เอ็ม นะครับผม เอ เค ยู นะครับผม แล้วก็มี เอ่อ เอส แอล อาร์ เอ เค นะครับ ตัวนี้ modern หน่อยนะ เท่ดี เท่ดี เอ เค นะครับ แล้วก็ ถัดมา rack ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ ส่วนของ สไตล์ เอ็ม สี่ นะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็น เอ็ม สี่ แหละ ผมพยายามเก็บไว้หมวดหมวดเดียวกัน แต่ว่าก็มันก็ปนๆกันหน่อยนะ นะครับผมก็เนี่ย เอ็ม สี่ นะครับ ก็จะมี เอ อาร์ สิบหก นะครับ มี เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับผม เออ มี อันนี้มี จี สามสิบหก ด้วย และที่หลงมาอันนึงก็คือจะมี เอ่อ เวกเตอร์นะครับ เพราะเวกเตอร์มันดันพาดได้ ผมเข้ามาพาดก่อน เดี๋ยวตรงนี้มันเต็มไง ที่พาดมัน ที่ ที่แขวนมันน้อยกว่า ก็เลยเอามาพาดไว้ก่อนนะครับ มี เอ ยู จี นะครับ มี เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มี S เอ่อ เอ ซี อาร์ เอ็ม สิบหก นะครับ แล้วก็ไอ้นี่อีก ไอ้นี่คือ ไอ้ทอมสันนะครับ ทอมสันก็ยาวเหลือเกิน เนี่ย ดู ดูปากทอมสันเนี่ยยาวกว่า เอ อาร์ หลายตัวเลย แทบจะยาวกว่าทุกตัวเลยนะครับ เออ ทอมสันมันทำมาใหญ่อะ มันยาวอะนะครับ มันเป็นปืน ปืนเล็กที่ยาวๆนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนนี่จะมีชั้นวางของชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ไว้วางแม็กเสริมเนาะ ผมเดินบังแสงนิดนึงนะ เพราะว่าอยู่หลังไฟแล้ว เนี่ย แม็กเสริมมีอะไรมี อันนี้ถุงเจลนะ กล่องถุงเจลนะ ต่างๆนานานะครับ แล้วก็ข้างบนนี้เอาไว้แขวน สองสี่เก้านะครับสองตัวนะครับ อันนั้นของซื่อหัวนะครับซื่อหัว อันนี้ของไฟคาวนะครับ วี เอฟ เอส นะครับผมอันนี้ซื่อหัวมันเก่าแล้วนะมัน มันเป็นเกรดเริ่มต้นแหละจริงๆแล้วอ่ะถ้าให้เทียบนะครับอันนี้เกรดผู้ใหญ่เลยนะอลังการเหล็กเพียบนะครับหนักสุดๆไปเลยนะครับก็เลยให้เขาไปเลยสองที่นะครับตรงนี้จบๆนะครับผมเออพอปืนแขวนปืนสีดำบนแหลกสีดำมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันคงเท่ไงชอบสีดำแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับอ่ะมาแหลกกลางนะครับแหลกกลาง แหลกกลางเนี่ยมันก็จะเป็นแถวยาวแบบนี้เออแถวยาวแบบนี้นะครับผมซึ่งข้างล่างเนี่ยจะเริ่มจากอะไรไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่าเครื่องมือช่างทั้งทั้งหมดนะครับที่วางเป็นแนวราบอยู่ที่พื้นนี้นะจะมีไขควงนะครับมีน็อตมีคีมมีประแจมี นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมเออเอาไว้แบบ เวลาโมปืนแกะปืนก็ตรงนี้แหละนะครับใช้ของอย่างนี้นะครับผมเออมีมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับข้างล่างนะครับมีกล่องหนึ่ง เอาไว้เก็บอันนี้เอาไว้เก็บพวกอะไหล่เสริมอะอะไหล่ที่ไม่ใช่เสริมอย่างนั้นคือมันเป็นแบบ พวกที่เขาแบบแถมมาอย่างแบบ scope พลาสติกอย่างเงี้ยที่ผมจะแกะออกไม่ค่อยได้ใช้อะครับอ่าอันนี้มีแม็กเสริมของ Spectre นะครับแล้วก็มีแม็กเสริมของอีกหลายๆตัวนะครับแม็กเสริม เอ็ม พี ห้า คือคือมันเป็นของเสริมที่ผมไม่สามารถเอาไปแขวนได้อะ เงี้ยแม็กเสริมมันมันเอาไว้ไม่ได้ไงผมก็เลยต้องเอามากองกองกันไว้นี่แหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย speed loader นะครับมี นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับผมเออก็เอามารวมๆกันนะครับมันก็ไว้ตรงนี้จะได้หาเจอนะครับเวลาเอาแม็กเสริมแม็กอะไรส่วนตรงนี้ก็นี่มีแม็กเสริมอีก อันนี้แม็ก เอ อาร์ พี นะครับ เออมันก็ปนๆกันหน่อยแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีของสำหรับทุกหมวดนะครับมันก็ต้องปนกันนิดนึงนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้มีกองกระสุนโฟม ที่แถมมาต่างๆนานานะครับ กระสุนโฟมตัวเต็มนะครับส่วนใหญ่จะเหลือตัวเต็มและอันนี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังพอเหลือแต่ว่าเดี๋ยวก็เอาไปใช้เพราะว่า ปืนกระสุนโฟมส่วนใหญ่เขาก็ใช้ตัวครึ่งกันใช่ไหม นะตัวเต็มก็ไม่ค่อยได้แกะนะครับผมเออแล้วก็มีปลอกกระสุนที่มันยังเหลือตามปืนนู่นนี่นั่นที่ไม่ได้ใช้นะ นี่กระสุนโฟมหลายๆสี แล้วก็กระสุนโฟมของสไตล์ เจ วาย นะครับที่เป็นกระสุนแบบ ไม่ใช่เล็กซะทีเดียวแล้วก็ไม่ใหญ่กระสุนแบบอันนี้เหมือนกระสุนสิบเอ็ดมิลนะ นะครับเออนะครับเออแล้วก็มีพวก ของแถมนะของแถมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็นิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับกระสุนโฟมนะครับผมอ่ะมาดูใน rack นะครับใน rack เนี่ยเอาไว้แขวน เอส เอ็ม จี อีกแล้วเพราะว่ามันพลาดไม่ได้เนาะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเอ่อข้างล่างก่อนอันที่ผมไม่ค่อยได้หยิบนะครับเป็นเอ่อ พี เก้าสิบ ตัวเก่านะครับ ซี พี สามสิบสาม แล้วก็มีเอ่ออันนี้ตัว เค สามสิบเอ็ด นะ เค สามสิบเอ็ด สั้นนะครับไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่ก็เลยไว้ข้างล่างนะครับข้างบนมีตารางพาดปืนพกอยู่นะครับผมก็เป็น rack แบบเดียวกันเลยนะเป็น rack จากร้านเดียวกันเลย rack สำหรับปืนพกนะครับฝั่งนี้เป็นก๊อกล้วนนะครับอันนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะเหมือนเดิมแล้วตรงนี้นะครับ เออนี่เป็นก๊อกล้วนนะอันนี้ Mac พี เก้าสิบ นะครับเอามาไว้ข้างล่างเหมือนกัน อ่ะอันนี้ก๊อกล้วนนะครับผมอ่าฝั่งนี้จะเป็นอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ก๊อกนะครับผมก็มี พี สามสองศูนย์ นี่นะครับผม มี Desert Eagle นะครับ นี่สวยนะ Desert Eagle นี่ผมก็ชอบนะ ยู เอส พี นะอันนี้ตัวโปรดเลยตัวใหม่สุดเลย ผมก็ชอบมากเลยนี่ นะครับสวยอะ สวยสวยนะครับเออ นะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับใครที่เล่นลูกโม่ก็จะมี Python นะครับ Python ตัวหนักเลยอันนี้ตัวเหล็กเลยแต่ผมหาไม่ได้แล้วอะตัวเนี้ยนะครับมันก็ ใครหาอยู่ก็เสียใจด้วยนะครับน่าจะไม่มีแล้วตัวเหล็กนะครับ เออประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็ข้างบนก็แขวนไอ้นี่ต่อ แขวน เอส เอ็ม จี ต่างๆนะครับอันนี้ เอ็ม พี เจ็ด นะครับ เอ็ม พี เก้า นะครับ พี เก้าสิบ ยู เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี ห้า แล้วก็ เอ อาร์ พี เก้า นะครับผมอันนี้แต่งมานิดหน่อย นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แต่งอะไรหรอกนะครับส่วนใหญ่จะเวลาแขวนจะแขวนเดิมๆเวลาจะแต่งผมค่อยหยิบไปแต่งอีกทีนะไม่ค่อยไม่ค่อยแต่งค้างไว้นะครับอ่ะต่อมานะครับ rack ฝั่งนี้นะครับจะเป็นกระสุนโฟมนะครับผมจะเป็นกระสุนโฟมนะครับซึ่งกระสุนโฟมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาในรูปของแบบระบบชักยิงสักหนึ่งแบบนะครับจะเป็น pump action หรือ bolt action ก็ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ pump action ก็จะเป็นลูกซองใช่ไหม bolt action ก็จะเป็น sniper นะครับปืนโฟมจะไม่ค่อยเห็นปืนสไตล์ เอส เอ็ม จี สไตล์ เอ อาร์ หรืออะไรเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้แบบนั้นมันจะเป็นไฟฟ้าซะเยอะนะครับแล้วเป็นไฟฟ้าที่แบบเป็น flywheel อ่ะเป็น flywheel ผมไม่ชอบ flywheel อ่ะ flywheel เสียงมันดังอ่ะเวลา flywheel คือไอ้ปืนปืนยิงโฟมที่มันมีสองสองไกครับที่ไกหนึ่งต้องกดปั่นมอเตอร์ก่อนแล้วมันเป็นเสียงวูดใช่ไหมแล้วก็กดไกแล้วมันวูดวูดวูดอย่างเงี้ยคือมันมันไม่หนุกอะ <laughs> ครับเอออัดลมหนุกกว่านะครับผมสำหรับผมนะใครชอบ flywheel ก็ อาจจะขออภัยด้วยนะครับไม่ไม่มีไม่มีผลิตภัณฑ์ flywheel มานำเสนอสักเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นปืนโฟมนะครับก็ส่วนใหญ่เป็น sniper กับลูกซองนะเพราะมันเป็นแบบมันมีจังหวะอัดลมของมันนะครับอ่านี่ เอ็ม พี สี่ นะครับปืนโฟมนะครับแล้วก็ลูกซองนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ แปดเจ็ดศูนย์อ่ามี Winchester นะครับแล้วก็อันนี้ปืนปืนสมัยสงครามโลกเต็มเลยนะครับอันนี้อ่า Lee Enfield นะครับผม Mosin Nagant นะครับ Mosin นะครับอันนี้ เอส วี ดี นะครับ เอส วี ดี แล้วก็มีคาเก้าแปดนะครับตัวทับเทพเลยแล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นเอ่อ เอ็ม ทู Carbine นะครับของอเมริกานะครับเออมีฝั่งอเมริกาแล้วนะครับ เอ ดับเบิลยู พี นะครับอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปืนที่มันยาวหน่อยนะครับเช่น Barrett เป็นต้น ดูดิ <laughs> เช่น Barrett ยาวๆนะครับผมแล้วก็มีปืนคาบศิลานะครับแล้วก็มี เอ สิบสอง นะ เอ สิบสอง นี่ก็ถือว่าเป็นของประประดับห้องที่แบบว่าบารมีห้องมาก เอ สิบสอง นะครับเออข้างล่างนี่เป็นแบบ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะเออเหมือนส่วนใหญ่เป็นกล่องแล้วเดี๋ยวผมต้องเคลียร์แล้วอะเออนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นกล่องที่ผมเอาไว้ใส่ปืนเด็กนะครับปืนเด็กและปืนสเกลที่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ปืนปืนที่เป็น เอ บี เอส อ่ะคือผมจะเอา เอ บี เอส มากองไว้ตรงนี้เพราะว่าวัสดุมันจะได้ไม่ทับกันนะครับถ้าเดี๋ยวเอา เอ บี เอส ไปทับกับเหล็กทับกับนู่นนี่นั่นเดี๋ยว เอ บี เอส มันแตกไงมันแพ้เพราะว่ามันแข็งแรงไม่เท่ากันเนาะ ก็ เอ บี เอส มาอยู่ด้วยกันเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนโฟมนั่นแหละนะครับ เออปืนโฟม เอ บี เอส เนี่ยประมาณนี้นะครับมันก็ มันก็หยิบยากแล้ว <laughs> เนี่ย เอ เค นะครับ เอ เค เด็กนะครับผมเออเป็นปืนโฟมนะครับมีแบบว่าเวกเตอร์เด็กนะครับผมเออแล้วก็มี อะไรประมาณเนี้ยนะครับปืนโฟมก็มีมีหลายรุ่นนะครับก็ ก็ลองลองกลับไปย้อนดูได้นะครับผมแล้วก็มีปืนฉีดน้ำ นะครับอันเล็กๆนะครับอันเล็กๆเออก็ เป็นจิปาถะไปอ่ะตรงนี้เป็นแบบปืนปืนปืนของเล่นของของเด็กที่แบบทุกบาททุกอย่างเลยจะมีทั้งเปืนทั้งโฟมทั้งเจลทั้งปืนฉีดน้ำแต่เป็นของเกรดเด็กที่เป็น เอ บี เอส นะครับก็เอามากองกันไว้นะครับจะได้ไม่ไม่นี่เนาะซึ่งจริงๆเห็นไหมว่ามันเต็มแล้วเนี่ยนะ <laughs> ถ้าถ้ามีปืนเด็กมาเพิ่มนี่ไม่รู้ทำไงแล้วนะเออก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะกลับมาที่กล่องแล้วนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับห้องก็อ๋อลืมตรงนี้นะครับตรงนี้ใต้แหลกตรงนี้จะเป็น เอ่อพวก อุปกรณ์เสริมในการตกแต่งตัวละครนะครับเออมีนี่ซองปืนพกนะครับอันนี้ก็มีอ่าขวดเจลต่างๆเต็มไปหมดนะครับอันนี้มีกระเป๋าปืนพกอยู่ตรงนี้ นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับก็จะเห็นว่า เออ ก็ถือว่าเต็มห้องแล้วนะครับเหลือกำแพงอ่ะถ้าถ้าจะทำผมผมต้องทำกำแพงแล้วว่ะ นะครับเนี่ย ตรงกำแพงเนี่ยไม่ได้ค่อยได้ทำนะครับเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คร่าวๆไปนะครับ ก็จริงๆก็อยากขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่มาติดตามนะครับที่รับชมกันมาตลอดนะครับผมคือจริงๆที่ผมนะครับที่ผมทำก็เริ่มทำช่องก็ความชอบล้วนๆนะครับก็เลยอยาก เออเอาความชอบของตัวเองนะครับมาถ่ายทอดให้ทุกคนดูกันต่อ นะครับผมเผื่อใครจะชอบเหมือนผมไง นะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกก็เป็นห้องเก็บปืนนั่นแหละนะครับแล้วก็ห้องถ่ายคลิปนะครับเผื่อใครสนใจอะไรก็ติดต่อกันมาได้นะครับผมก็เปิดช่องไว้เพื่อทำ คอนเทนต์ที่ผมชอบนะครับหัวข้อที่ผมชอบนะครับก็เผื่อใครชอบเหมือนกันแล้วก็เข้ามาคุยกันได้นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับปีใหม่แล้วนะครับสองปีที่ผ่านมานะผมปืนงอกมาน่าจะหลักร้อยแล้วนะถึงร้อยป่ะเมื่อกี้ใครได้นับป่ะถึงร้อยยัง <laughs> นะครับผมแล้วก็จะมีมาใหม่อีกเรื่อยๆนะครับจริงๆมีอีกหลายตัวมากปีที่แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวปืนหมดใช่ป่ะผมเพราะผมมีเยอะแล้วพอพอมันเริ่มหมดแล้วผมก็อาจจะคลิปช้านะครับซึ่งปีนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าอืม ห้องน่าจะหมดก่อน <laughs> นะครับน่าจะห้องหมดก่อนเออก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าทำไงดีนะครับถ้าวันหนึ่งมันเต็มจริงๆเนี่ยเพราะว่า มันเต็มจิมันเต็มแล้วจริงๆนะครับมันจะเต็มแล้วนะครับมันได้อีกไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับผมเออก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับพามาดูห้องของ TGG นะครับครบรอบสองปีแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยว TGG ลุยกันต่อปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ